สวัสดีค่ะนักเรียนครูจันยังอยู่ในหน่วยของสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้นะคะครูจันก็จะมาสอนวิธีการอ่านและแปลความหมายของกราฟค่ะ ซึ่งมาตรฐานตัวชี้วัดนะคะ ต้องการให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจและใช้ความรู้เกี่ยวกับกราฟในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ และสามารถนำความรู้นี้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ด้วยค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งได้กำหนดกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักเงาะเป็นกิโลกรัม แล้วก็ราคาที่เป็นบาทนะคะ โดยจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าแกน x นะคะก็คือน้ำหนักของเงาะนะคะ ที่มีหน่วยเป็นกิโลกรัม แล้วก็มีแกน y ที่เป็นราคาของเงาะนี่แหละค่ะ ที่มีหน่วยเป็นบาทนะคะ ดังนั้นเรามาตอบคำถามในสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบกันนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ โจทย์ต้องการทราบว่าจุด A จุด B และจุด C นะคะ แสดงคู่อันดับใด และมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ดังนั้นนักเรียนไปดูที่จุดแรกกันนะคะ ก็คือจุด A จุด A นะคะ เมื่อเรา เทียบนะคะกับแกน x นะคะ เราจะเห็นว่า x เป็นสองค่ะ และจุด A นี่แหละค่ะ เราเทียบกับแกน y เราจะเห็นว่า y เป็นห้าสิบค่ะ ดังนั้นจุด A ก็คือจุดของคู่อันดับ สอง ห้าสิบ นั่นเองค่ะ จุด A แทน คู่อันดับ สอง ห้าสิบ ค่ะ ซึ่งหมายความว่า หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าเงาะ สอง กิโลกรัมนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ เงาะ สอง กิโลกรัม ครูจันเขียนกอไก่กอไก่จุดนะคะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปไปดูจุด B กันค่ะ จุด B นะคะ เมื่อเทียบกับแกน x นะคะ x เป็นห้าค่ะ จุด B เมื่อเทียบกับแกน y y เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นจุด B นะคะ ก็คือจุดของคู่อันดับ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ จุด B แทนคู่อันดับอะไรคะ คู่อันดับ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ นั่นหมายความว่า เงาะ กี่กิโลคะนักเรียน เงาะ ห้า กิโลกรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปที่จุด C ค่ะ จุด C เมื่อเทียบกับแกน x นะคะ x เป็นเจ็ดค่ะ แล้วก็จุด C เมื่อเทียบกับแกน y นะคะ y เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ดังนั้นจุด C ก็คือจุดของคู่อันดับ เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ครูแจนเขียนตรงนี้นะ จุด C แทน คู่อันดับ เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ นั่นหมายความว่า เงาะกี่กิโลคะนักเรียน เงาะ เจ็ด กิโลกรัมนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ ข้อสอง เขียนคู่อันดับนะคะ แสดงราคาเงาะห้ากิโลกรัมและสิบกิโลกรัมนะคะครูจันเปลี่ยนเป็นสีเขียวละกันนะคะ ไปดูที่ เงาะห้ากิโลกรัมก่อนนะคะ จากนั้นเราต้องเริ่มจากแกน x เพราะว่า x เนี่ยก็คือน้ำหนักของเงาะใช่ไหมคะ ดังนั้น x เป็นห้านะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็นห้า เราลากขึ้นมาจนกว่าจะถึงจุดสีแดงอะค่ะ พอเราเห็นจุดสีแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลากจากจุดสีแดงอะค่ะ เทียบกับแกน y นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า เงาะห้ากิโลกรัมนะคะ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท นั่นเราสามารถเขียนอยู่ในรูปของคู่อันดับก็คือคู่อันดับอะไรคะนักเรียน คู่อันดับ ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ และ สิบกิโลกรัมนะคะ ดังนั้น x ของเราต้อง เท่ากับสิบใช่ไหมคะ x เท่ากับสิบนะคะ เราก็ลากจากสิบนี่แหละ ไปเจอจุดสีแดงนะคะ จนกว่าจะไปถึงจุดสีแดง จากนั้นก็ลากจากจุดสีแดงนะคะ เทียบกับแกนอะไรคะ เทียบกับแกน y นะคะ เราก็จะเห็นว่าแกน y เป็นเท่าไหร่คะ y เป็นสองร้อยห้าสิบนะคะ นั่นหมายความว่าเงาะสิบกิโลกรัมนะคะ ราคาสองร้อยห้าสิบนั่นเองค่ะ ถ้าเขียนในรูปของคู่อันดับก็คือคู่อันดับ สิบ สองร้อยห้าสิบนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะข้อสาม เงาะหนึ่งกิโลกรัม ราคากี่บาทนะคะ อาจารย์เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วกันค่ะ เงาะหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เขาพูดถึงเงาะหนึ่งกิโลกรัมก็คือน้ำหนักของเงาะใช่ไหม ดังนั้นต้องดูตั้งแต่แกน x นะคะ เทียบกับแกน x x เป็นหนึ่ง ลากขึ้นไปจนกว่าจะเจอ เจออะไรคะ ลากขึ้นไปจนกว่าจะเจอจุดสีแดงนะคะ หลังจากนั้นก็ลากจากจุดสีแดงเทียบกับแกน y เลย เราจะเห็นว่าเงาะหนึ่งกิโลกรัม ราคากี่บาทนักเรียน ราคายี่สิบห้าบาท เราก็ตอบได้ว่า เงาะหนึ่งกิโลกรัม ราคายี่สิบห้าบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ค่ะ ถ้าซื้อเงาะหนึ่งร้อยบาท เขาพูดถึงราคาแล้วใช่ไหมคะ ถ้าราคาก็ต้องดูจากแกน y ใช่ไหม ถ้าซื้อเงาะหนึ่งร้อยบาท ได้กี่กิโลกรัม ดังนั้นแกน y ของเราที่เป็นหนึ่งร้อยนะคะ เราก็ลากเส้นมาเลย จนกว่าจะถึงอะไรคะ จนกว่าจะถึงจุดสีแดง อ่า พอถึงจุดสีแดงแล้วเราก็ลากจากจุดสีแดงเทียบกับแกน x เลยค่ะ เป็น เลขสี่นะคะ ก็คือน้ำหนักสี่กิโลกรัมนั่นเอง แสดงว่าถ้าซื้อเงาะหนึ่งร้อยบาทนะคะ เราก็จะได้กี่กิโลกรัมนะนักเรียน ได้สี่กิโลกรัมนะคะ แบบนี้ และข้อสุดท้ายค่ะ ถ้าซื้อเงาะ สิบเอ็ด กิโลกรัมจะต้องจ่ายเงินกี่บาทนะคะ ก็แสดงว่าเขาพูดถึงน้ำหนักใช่ไหม เงาะ สิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะ เราก็ต้องลากจากแกน x นะคะ ไปยังจุดสีแดงนะคะ แกน x ที่เท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ไปยังจุดสีแดงนะคะ หลังจากนั้นเราก็ลากจากจุดสีแดงเทียบกับแกน y นะคะ นี่ เราก็จะเห็นว่า y เป็นเท่าไหร่คะ y เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นหมายความว่าอะไรนักเรียน หมายความว่าถ้าเราซื้อเงาะ สิบเอ็ด กิโลกรัม เราต้องจ่ายเงินไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ต่อไปคือตัวอย่างที่สองค่ะ นายโต้งยิงลูกหินขึ้นไปบนฟ้า หลังจากนั้นลูกหินจึงตกลงสู่พื้นดินนะคะ ตามความสัมพันธ์ระหว่างเวลาเป็นวินาทีกับความสูงจากการยิงลูกหินเป็นเมตรนะคะ ทีนี้นักเรียนสังเกตที่กราฟนะคะ กราฟนะคะจะให้ x นะคะ หรือว่าแกน x เนี่ยเป็นเวลาที่มีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ แล้วก็ให้ y หรือว่าแกน y นะคะ เป็นความสูงที่มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าโจทย์เขาต้องการทราบอะไรนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาอยากทราบว่าลูกหินเนี่ยถูกยิงขึ้นไปสูงสุดได้กี่เมตร เมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาทีนะคะ ดังนั้นจุดสูงสุดของการยิงลูกหินนะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ครูจันจะใช้สีเขียวๆเนี่ยนะคะ จุดเอาไว้ว่าเนี่ยก็คือจุดสูงสุดที่ลูกหินเนี่ยมันถูกยิงขึ้นไปนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้พอเราอยากรู้ว่า แล้วจุดสูงสุดนั้นอ่ะมันเป็นกี่เมตรล่ะ ความสูงกี่เมตรนะคะ ความสูงกี่เมตรเราก็ต้องลากจากจุดสีเขียวนะคะ เทียบกับแกน y เพราะว่าเราต้องการทราบความสูงจริงไหม ลากจุดสีเขียวเทียบกับแกน y นะคะ เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราลากไปแล้วเราจะเห็นว่า y เท่ากับ สามสิบ หรือว่าความสูงกี่เมตรคะ ความสูงเป็น สามสิบ เมตรค่ะ เขียนเอาไว้เลย สามสิบ เมตรนะคะ แสดงว่าลูกหินถูกยิงขึ้นไปสูงสุดเนี่ยได้ สามสิบ เมตร โอเคไหมคะ ทีนี้เขาถามต่อมาว่าเมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาที ก็แสดงว่าเราก็ลากจากจุดสีเขียวนี่แหละ แต่ว่าเราต้องลากเทียบกับแกน x เพราะว่า x ก็คือเวลานะคะ เราอยากรู้ว่าเขาใช้เวลาไปกี่วินาทีนะคะ ลากเลยจ้า จากสีเขียวนะคะ ลากลงมาเทียบกับแกน x นะคะ เราก็จะเห็นว่า x อยู่ระหว่าง หก กับ แปด ก็คือ x เท่ากับ เจ็ด นั่นเองนะคะ แสดงว่าใช้เวลาไปกี่วินาทีคะ เจ็ด วินาทีนะคะ ดังนั้นเราก็จะสรุปจากข้อหนึ่งเลยว่าลูกหินถูกยิงขึ้นไปสูงสุดได้ สามสิบ เมตรนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาทีลูก เมื่อเวลาผ่านไป เจ็ด วินาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสองค่ะ หลังจากที่ยิงลูกหินไปแล้ว สอง วินาที ลูกหินอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรนะคะ อันนี้เราต้องดูเทียบกับอะไรคะ เราต้องดูเทียบกับเวลา เพราะว่าเขาถามถามว่า พอเขายิงไปสองวิเนี่ย ลูกหินอยู่สูง จากพื้นกี่เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องลากจากแกน x ขึ้นไปนะคะ x เป็นอะไรคะ x เป็นสองนะคะ ก็คือสองวินาทีลากขึ้นไป จนกว่าจะชนกับกราฟค่ะ หรือว่าจุดสีแดงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นพอเราอยากรู้ว่าแล้วมันสูงกี่เมตรล่ะ สูงจากพื้นกี่เมตรนะคะ เราก็ลากจากจุดสีแดงหรือว่าจาก เส้นที่มันตัดกับกราฟอะค่ะ เส้นเนี้ยนะคะ เทียบกับแกน y นะคะ ลากต่อเลยเทียบกับแกน y นะคะ เพราะเราต้องการทราบความสูงใช่ไหม ก็แสดงว่า พอเขายิงไปเนี่ยสองวินะคะ ลูกหินจะอยู่สูงจากพื้นไป สิบห้า เมตรนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อสองก็คือ สิบห้า เมตรค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ แล้วลูกหินตกลงสู่พื้นดินเมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาที ตกลงสู่พื้นดินนะคะ แสดงว่าลูกหินจะต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ จะต้องอยู่จุดนี้ค่ะ โอเคไหมคะ จุดนี้นะคะ เราก็ดูที่แกน x ค่ะว่าจุดนี้ x เป็นเท่าไหร่ x เป็นเท่าไหร่คะ x เป็นสิบสี่ แสดงว่าลูกหินตกลงสู่พื้นดินเมื่อเวลาผ่านไป สิบสี่ วินาทีค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ ก็กำหนดกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความยาวด้าน หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วก็พื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งนะคะครูจันขอเขียนย่อเลยนะคะ หน่วยเป็นเซนติเมตรเนี่ยครูจันก็ใส่เป็น ซมจุดนะคะ ส่วนพื้นที่นะคะ ส่วนพื้นที่ที่มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรครูจันก็จะใส่เป็นตรจุด แล้วก็ซมจุดอย่างนี้นะคะ ก็คือตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาเริ่มที่ กราฟก่อนนะคะ ถ้าดูกราฟนะคะเราจะเห็นว่า แกน x นะคะก็คือความยาวด้านที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีแกน y นะคะก็คือพื้นที่ที่มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นมาดูสิ่งที่โจทย์เขาต้องการทราบค่ะ โจทย์เขาต้องการทราบว่า ข้อหนึ่ง สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับหมายถึงอะไรนะคะ สมาชิกตัวหน้าคืออะไรคะ สมาชิกตัวหน้าก็คือ ความยาวด้านนะคะอ่ะสมาชิกตัวหน้า สมาชิก ตัวหน้า คือ ความยาวด้านนะคะ ความยาวด้านที่มีหน่วยเป็น เซนติเมตรนะคะ และสมาชิกตัวหลังล่ะ สมาชิก ตัวหลัง คือ คืออะไรคะ คือพื้นที่ค่ะ ที่มีหน่วยเป็นอะไรคะลูก ตารางเซนติเมตรค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ คู่อันดับ เจ็ด สี่สิบเก้า หมายความว่าอย่างไรนะคะ คู่อันดับ เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ หมายความว่ายังไง สมาชิกตัวหน้าก็คือความยาวด้านนะคะ สมาชิกตัวหลังก็คือพื้นที่ แสดงว่า ความยาวด้าน เจ็ด เซนติเมตรนะคะ จะมีพื้นที่ กี่ตารางเซนติเมตรลูก มีพื้นที่ สี่สิบเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ แปลว่า รูป สี่เหลี่ยม นะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวด้าน เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ สี่สิบเก้า ตารางเซนติเมตรค่ะ โอเคนะคะ คู่อันดับ เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ ให้ความหมายว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความยาวด้าน เจ็ด เซนติเมตร แล้วก็มีพื้นที่ สี่สิบเก้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม ถ้าความยาวด้าน หนึ่ง เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เขาพูดถึงความยาวด้านนะคะ ความยาวด้าน หนึ่ง เซนติเมตร แสดงว่าเราต้องดูจากแกน x นะคะ แกน x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่งนะคะ ลากไปเลยจ้ะ x เป็นหนึ่ง ชึบ y เป็นเท่าไหร่คะ y ก็เป็นหนึ่งนะคะ แสดงว่าอยู่ตรงนี้ค่ะ x เป็นหนึ่ง y ก็ต้องเป็นหนึ่งนะคะ หมายความว่าถ้าความยาวด้าน หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นหนึ่งตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราก็ตอบเลย หนึ่ง ตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าความยาวด้าน สาม เซนติเมตร นะคะ รูปสี่เหลี่ยมมีพื้นที่เท่าไหร่ ความยาวด้าน สาม เซนติเมตรนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ดูจากตรงไหนคะ เราต้องดูที่ x เป็นสามค่ะ ลากไปเลยจ้ะ x เป็นสาม จนเจอจุดสีอะไรคะ จุดสีแดง นะคะ แล้วเราเห็นคู่อันดับที่เขา กำหนดให้เราแล้วจริงไหมคะ ก็คือคู่อันดับนี้ คู่อันดับ สาม เก้า นั่นหมายความว่าถ้าความยาวด้านเนี่ยสามเซนติเมตรนะคะก็จะมีพื้นที่เท่าไหร่คะ ก็จะมีพื้นที่เก้าตารางเซนติเมตรนะคะดังนั้นคำตอบก็คืออะไรคะ ก็คือ เก้าตารางเซนติเมตรค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าความยาวด้านหกเซนติเมตร ถ้าความยาวด้านหกเซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมจะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ความยาวด้านหกเซนติเมตร อ่าแสดงว่า ต้องเริ่มจาก x เท่ากับหกใช่ไหม ลากขึ้นไปจนกว่าจะเจอจนกว่าจะเจอจุดสีแดงแบบนี้นะคะ เราก็เห็นคู่อันดับที่โจทย์เขากำหนดมาแล้วนะคะ คู่อันดับอะไรคะ คู่อันดับ หก สามสิบหกแปลว่าอะไรคะแปลว่าความยาวด้านหกเซนติเมตรนะคะ จะทำให้ได้พื้นที่เท่าไหร่คะ พื้นที่จะเป็นสามสิบหกตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นคำตอบก็คือเท่าไหร่คะก็คือ สามสิบหกตารางเซนติเมตรค่ะ อ่ะแล้วข้อสุดท้ายค่ะ จากความสัมพันธ์ของความยาวด้านและพื้นที่นักเรียนคิดว่าเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากใดนะคะ คำตอบก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ นะคะเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นนะคะครูจันก็จะมีแบบฝึกหัดให้เราอีกนะคะอันนี้คือตัวอย่างของข้อหนึ่งค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของข้อสองค่ะ ตัวอย่างของแบบฝึกหัดข้อสามค่ะ และตัวอย่างของข้อสุดท้ายค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำการบ้านเสร็จนะคะก็ให้นักเรียนเนี่ยเซ็นชื่อนามสกุลเลขที่กำกับเอาไว้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปใน Google Classroom ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนที่เข้า Google Classroom ยังไม่ได้นะคะก็สามารถส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูได้นะคะ แล้วก็ถ้าตรงไหนที่ครูจันอธิบายไม่เข้าใจนะคะนักเรียนสามารถคอมเมนต์ถามหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมในแชทหรือไลน์ส่วนตัวได้นะคะสำหรับวันนี้ครูจันก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ